วันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้า ลาดหญ้าวิทยา นำโดยท่านผู้อำนวยการบุษกรห้าสกุล คณะผู้บริหาร คณะครู และตัวแทนนักเรียน ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองทศวรรษ ซึ่งตกกับวันที่ เจ็ด กรกฎาคมของทุกปี ตลอดทั้งวันได้มีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ร่วมแสดงความยินดีกับคุณครูอรนุชบ่อทรัพย์ ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ คุณครูหทัยชนกศรียานา ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ และครูปิยนัทรุ่งสว่าง ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ สอง คณะผู้บริหาร คณะครู ร่วมกันรับชมการถ่ายทอดสด ความเป็นมาและความก้าวหน้าของสพฐ สาม คณะผู้บริหาร ตัวแทนครู และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้ร่วมถวายภัตตาหารเพล และช่วยกันบำรุงพระพุทธศาสนา บำเพ็ญประโยชน์ภายในวัดทุ่งลาดหญ้า สี่ ท่านผู้อำนวยการได้สั่งไอศครีมมาเลี้ยงนักเรียนทุกๆคน เพื่อคลายร้อนและสร้างความสุขให้กับนักเรียนทุกคนก่อนกลับบ้าน
การศึกษาก้าวไกลสู่สากล การศึกษาขั้นต้นพื้นฐาน สอนให้คนค้นพบตัวตน เยาวชนจะเป็นความหวังของชาติในวันใหม่ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ